สวัสดีจ้า พบกับช่องเรื่องกินเรื่องใหญ่กับครอบครัวตัวกลมจ้า วันนี้ก็มากับผัดฉ่าปลาดุกทอดเนาะ ปลาดุกทอดกรอบกรอบนะจ๊ะ กับส้มตำแซ่บๆจ้า วันนี้แม่ไปตลาดนัดมานะจ๊ะ ได้ปลาดุกมาหนึ่งตัวจ้ะ เอามาผัดกันเลยเนาะ เราก็มาเริ่มล้างปลาดุกกันก่อนเลยนะคะ แม่ล้างไปสามน้ำนะจ๊ะ ล้างน้ำเปล่าล้างเลือดให้หมดเลยจ้ะ ถ้าล้างไม่หมดมันจะเหม็นคาวจ้า ไม่รู้นะ แม่ล้างไปสามน้ำจ้ะ แล้วก็อย่ามาล้างน้ำเกลือน้ำหนึ่งนะจ๊ะ ก็ล้างไปเลยจ้า สามน้ำเนาะ นี้ฝนตกแรงมาก ตกตั้งแต่เที่ยงจ้ะ ป่านนี้ยังไม่หยุดเลยจ้ะ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วเนาะ ก็ยังไม่หยุดเลยจ้ะ ล้างให้ปลาดุกเนื้อใสเลยนะจ๊ะ ล้างจนกว่าจะแบบหมดเลือดเนาะ งั้นจะเหม็นคาวจ้า อ่ะ แล้วรอบนี้แม่จะมาล้างด้วยเกลือนะจ๊ะ ใส่เกลือลงไปแล้วก็เคล้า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 แล้วเราก็จะไปล้างอีกหนึ่งทีนะจ๊ะ แล้วเราก็จะไปทอดเนาะอ่ะ อันนี้แม่ก็ล้างเสร็จแล้วจ้า นี่แม่ก็แอบตั้งน้ำมันไว้แล้วนะจ๊ะ ตั้งน้ำมันไว้ให้ร้อนเลยจ้ะ แล้วปลาลงไปทอด แม่ไม่ได้ใส่แป้งใส่อะไรนะจ๊ะ ล้างเสร็จแล้วแม่ก็ลงทอดเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่เสร็จแล้วไม่ต้องคนนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะเละจ้า ปล่อยให้เขาสุกของเขาเองเนาะ เราใช้ไฟกลางนะจ๊ะในการทอด ใส่ไปเลยจ้า นี่ปลาหนึ่งตัวนะจ๊ะ แม่ตำได้หนึ่งจานจ้ะ ซื้อปลามาตัวหนึ่งสามสิบบาทนะจ๊ะ ครึ่งกิโลจ้ะระหว่างทอดแม่ก็จะไปเตรียมเครื่องเนาะ หั่นกระชายใบมะกรูดพริกอ่อน แล้วก็พริกไทยอ่อนเนาะ ใบมะกรูด แล้วก็อ่าอะไรนะ ใบโหระพา แล้วก็มะเขือ แม่ใส่มะเขือเปราะด้วยนะจ๊ะ แม่อยากกินจ้า อ่ะ หั่นมาอีกทีนึงเนาะ หั่นผักเสร็จแล้ว แม่ก็มากลับปลาเนาะ แล้วก็ทอดต่ออีกประมาณ สองสาม นาทีจ้า เห็นไหม เวลาเขาสุกแล้วเขาจะลอยขึ้นมาเลยจ้าอ่า อันนี้ก็เริ่มกรอบแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ตักออกเลยจ้า ตักออกมาพักไว้นะจ๊ะ แล้วเราก็จะมาผัดกันนะจ๊ะ แล้วก็เตรียมกระทะมาตั้งไว้เลยจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่น้ำมันเสร็จใส่พริกแกงนะคะ พริกแกงอันนี้แม่ตำเองนะจ๊ะ ไม่ได้ตำเองจ้า ปั่นเองจ้า ปั่นไว้ทีนึงเยอะๆเลยนะจ๊ะ แล้วแม่ก็เอามาทำ ไปทำกินนะจ๊ะ ใส่พริกแกงลงไปเลย ชอบ ชอบเผ็ดมากแล้วก็ใส่พริกเยอะนะจ๊ะ ชอบเผ็ดน้อยแล้วก็ใส่น้อยๆนะจ๊ะ อ่ะ ผัดลงไปเลยจ้า แล้วแม่ก็จะใส่กระชายลงไปผัดด้วยเลยนะจ๊ะ ให้มันมีกลิ่นหอมเนาะ อ่ะ กระ กระชายนี้แม่ก็ซอยเองนะจ๊ะ แล้วก็เอาลงมาผัดเลยจ้ะ แล้วแม่ก็จะเติมน้ำนะจ๊ะ เติมน้ำลงไปเลยจ้า โหย ตอนนี้กลิ่นหอมฟุ้งมาเลยจ้ะ หอมมาก อ่ะ แล้วแม่ก็จะใส่มะเขือไปเลยนะจ๊ะ มะเขือเป็นของที่สุกยากนะจ๊ะ แล้วก็เติมน้ำตาล ชูรส ซอสแม็กกี้ แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็จะใส่รสดีนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ไปหารสดีแป๊บหนึ่งแม่ซื้อมาแล้วแม่เอาไปไว้ไหนก็ไม่รู้ อ่ะ ก็ใส่น้ำปลาไปจิ๊ดนึงนะจ๊ะ แล้วแม่ก็ชิม แม่ยังหารสดีไม่เจอเลยจ้ะ เอาไปไว้ไหนก็ไม่รู้ อ่ะ เจอแล้วจ้า ใส่รสดีไปนิดนึงนะจ๊ะ กลมกล่อมจ้า อ่ะ แล้วเราก็เอาปลาลงไปแล้วก็ผักทุกอย่างลงไปพร้อมกันเลยนะจ๊ะ เพราะว่าเราจะต้องผัดให้เร็วนะจ๊ะ ผัดให้รวดเร็วนะจ๊ะ เปิดไฟ เดี๋ยวตอนนี้แม่จะเติมน้ำไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเหมือนน้ำมันแห้งไป แล้วก็พอเติมน้ำนะคะ แล้วก็เร่งไฟเลยค่ะ เดี๋ยวปลาเราจะไม่กรอบนะคะ เติมไม่ต้องเยอะนะจ๊ะน้ำ อ่า แล้วเราก็เปิดไฟแรงเลยจ้า แล้วก็ผัดผัดผัดเลยจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ แล้วปิดแก๊สเลยนะคะ เดี๋ยวปลาจะไม่กรอบนะจ๊ะ ผัดเสร็จแล้วก็กินเลยเนาะ กินกับข้าวร้อนๆ โหย ฟินมากเลยจ้ะ อ่า แล้วเราก็จัดใส่จานเลยจ้า ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเลยจ้ะ ใส่จานไปเลยนะคะ แล้วเมนูต่อไปแม่ก็จะมาตำส้มตำปลาร้าจ้า ปูเราไม่มีเนาะ ปูไม่มี แม่ก็ซื้อมะละกอแบบเป็นชุดๆมาอีกแล้วเนาะ โต๊ะสับที่เขาสับไว้แล้ว แล้วก็มีเครื่องเสร็จเนาะ พ่อเขาถามว่าทำไมไม่ซื้อมาสับเอง เออ ซื้อมะละกอลูกหนึ่งก็ยี่สิบห้าแล้วเนาะ แล้วไหนจะไปซื้ออะไรอีก ซื้อมะนาวมะเขือเทศพริกอีกอะไรเงี้ย หลายอย่าง กี่บาทแล้ว แม่ก็เลยบอกว่าซื้อแบบเป็นชุดนี่แหละจบ อันนี้แม่ก็ตำกระพริกกระเทียม แล้วก็ใส่น้ำตาลใส่ชูรสไปนะจ๊ะ แล้วก็ตำไปเลยจ้า ตำเสร็จแล้วแม่ก็จะใส่ถั่วที่เขาแถมมาในถุงแล้วจ้ะ ที่เขาจัดมาเป็นชุดเนาะ มะเขือเทศเขาก็ให้มาหนึ่งหน่วยจ้ะ ให้มาหนึ่งลูกเองจ้ะ อันน้อยนิด แต่อีกเจ้าหนึ่งอะป้าแกไปไหนก็ไม่รู้จ้ะ แกให้หลายลูกอยู่นะ แล้วก็ใส่มะเขือขื่นข้างบ้านนะจ๊ะ ไปสองลูกจ้ะ แม่จะไม่ใส่เม็ดนะ มะเขือมันขื่นมากเลย อยากกินกับปลาจ่อมมากเลยมะเขือเนี่ย หาซื้อปลาจ่อมก็ไม่มีจ้า อ่ะแล้วก็ยั่ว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 ไปเลยจ้ะ แม่ก็จะบีบมะนาวที่เขาแถมมาหนึ่งลูกน้อยๆนะจ๊ะ พอดีจ้ะ มันเปรี้ยวพอดีจ้ะ แม่ไม่กินเปรี้ยวมากเนาะ บีบไปเลยจ้า หนึ่งลูกนะจ๊ะ น้อยๆ แถมมาหนึ่งในในชุดของส้มตำนะคะ ก็ใส่ปลาร้าไปเลยจ้า กระบวยครึ่งเนาะ แล้วก็น้ำปลาจืดหนึ่งจ้ะ เออ นี่แม่ก็ยั่ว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 โห สีสัน แต่แม่ว่ามันเค็ม แม่ก็เลยเติมน้ำตาลไปนิดนึง เออ เสร็จแล้วแม่ก็จะใส่มะละกอลงไปนะคะ ชิมประมาณ สามสี่ รอบอะจ้ะ เพราะว่าไม่มั่นใจว่าน้ำตาลมันละลายหรือยัง ทำไมมันยังเค็มอยู่เนาะ ตอนแรกแม่จะตำแค่นี้นะ เออเออ เหลือแค่นี้เอง ใส่ไปหมดเลยจ้ะ กลัวไม่อิ่ม ตำไปเลยจ้ะ แม่ชอบมะละกอนิ่มๆหน่อยนะจ๊ะ คือแบบให้มันแบบปลาร้าเข้ากับเส้นนะจ๊ะ ประมาณนั้น อะไรเงี้ย แล้วแม่ก็ใส่ผักชีใบเลื่อยไปเลยจ้า เพิ่มความหอมนะจ๊ะ อ่ะ ก็ชิมไปอีกรอบนึงจ้ะ ใกล้อิ่มแล้วจะชิมไปชิมมาเนี่ย อ่ะ แล้วเรามาจัดใส่จานกันเลยจ้า แล้วไปกินข้าวกันเนาะ วันนี้กับข้าวเรามีสองอย่างนะจ๊ะ มีผัดฉ่าปลาดุกทอดกรอบกับส้มตำปลาร้านะจ๊ะ ไปกินข้าวด้วยกันนะจ๊ะทุกคน แซ่บๆนัวๆไปเลยจ้า กินข้าวนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะจ๊ะ กับเมนูอะไรมาติดตามชมกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ